สวัสดีครับ พบกับ Newslism อีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็จะมาพูดถึงประเด็นของประเทศข้างบ้านที่มันมีเหตุสะเทือนถึงประเทศไทยเลยทีเดียวก็คืออดีตสสฝ่ายค้านของประเทศข้างบ้านมาเสียชีวิตที่ประเทศไทยนะครับ ซึ่งคนที่ลอบสังหารเนี่ยก็เป็นคนไทยแต่ผมเชื่อว่าคือหลายคนดูฟังเหตุการณ์นี้ก็คงจะรู้นะครับว่าน่าจะมีการจ้างวานมาแหละเพราะว่าอาจจะไม่อยากให้เหตุเกิดในประเทศของเขาเองหรือว่าอะไรก็ว่ากันไป ซึ่งแน่นอนว่าสสฝ่ายค้านของข้างบ้านเขาเนี่ยเขาก็อยากจะเห็นชาติพัฒนาแต่อาจจะตีความไม่เหมือนฝั่งรัฐบาลทำให้ ไม่พอใจกันแหละ แล้วสสท่านนี้ครับนายลิมคิมยาก็เคยมีวีรกรรมเคยอภิปรายเรื่องงบประมาณ ของทางฝั่งรัฐบาลจนทำให้โอ้ทางฝั่งรัฐบาลมีการข่มขู่ด้วยประมาณนี้นะครับ ซึ่ง สุดท้ายนะครับนายเขาเป็นอดีตสสฝ่ายค้านไปแล้ว แล้วก็ได้สัญชาติฝรั่งเศสไปแล้วด้วย ก็สุดท้ายมาโดนลอบยิงที่ประเทศไทยนะครับ เสียชีวิตที่หน้าวัดบวรนิเวศ ย่านบางลำพูตำรวจก็เร่งติดตามคนร้ายอยู่ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่าแต่คนร้ายเนี่ยเป็นคนไทยแล้วก็ภาพจากกล้องวงจรปิดก็มีด้วยนะครับ โดยเมื่อเวลา 18 นาฬิกาของเมื่อวานวันที่ 7 สิงหาคมตำรวจก็ได้รับแจ้งเหตุมีคนโดนยิงก็เลยไปที่ยังที่เกิดเหตุมีเจ้าหน้าที่มูลนิธิร่วมกตัญญูแล้วก็เจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐานกลางด้วย ที่เกิดเหตุบริเวณเกาะกลางถนนตรงข้ามวัดบวรนิเวศใกล้วงเวียน 13 ห้างพบนายลิมคิมยาชาว กัมพูชาสัญชาติฝรั่งเศสสวมเสื้อโปโลสีดำกางเกงขาสั้นครีมถูกยิงด้วยอาวุธปืนกระดูกแล้วก็บาดเจ็บสาหัสกระสุนเข้าที่ชายโครงขวาและหัวไหล่ขวาอย่างละนัดตำรวจก็ช่วยหน่วยกู้ชีพปฐมพยาบาลปั๊มหัวใจแต่ผู้บาดเจ็บ มีอาการนะครับมีอาการสาหัสมากก็เสียชีวิตในที่เกิดเหตุ เหตุเกิดก็ตรงบริเวณตรงข้ามวัดบวรนิเวศราชวรวิหารถนนบวรนิเวศแขวงวัดบวรนิเวศเขตพระนครกรุงเทพมหานครครับโอ้โหต้องเรียกว่าเป็นเรื่องใหญ่เลยทีเดียว ทางตำรวจก็มีการจัดชุดสืบสวนนครบาลชุดสืบสวนนครบาล1เร่งติดตามตัวผู้ต้องสงสัยที่ก่อเหตุใช้อาวุธปืนยิงนายลิมคิมยาเบื้องต้นพบเบาะแสคนร้ายเป็นชายขับขี่รถจักรยานยนต์ Honda Wave 100 เวฟร้อยสีแดงทะเบียน 845 นี้ไม่รู้ทะเบียนจริงหรือเปล่าคนร้ายสวมเสื้อสีเทาแขนสั้นสะพายกระเป๋าคาดหน้าอกกางเกงยีนสวมหมวกกันน็อกคาดว่าซุกซ่อนอาวุธปืนไว้ในกระเป๋าขณะนี้อยู่ระหว่างเร่งติดตามตัวคนร้ายที่ก่อเหตุ นี่ก็เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดตรงแนวถนนพระสุเมรุ1ครับจากการตรวจสอบเบื้องต้นทราบว่าผู้ตายเป็นนักเคลื่อนไหวทางการเมืองเดินทางมาจากเสียมเรียบประเทศกัมพูชาโดยรถบัสมาพร้อมกับภรรยาชาวฝรั่งเศสและลุงชาวกัมพูชาได้มาลงตรงบริเวณที่เกิดเหตุจากนั้นก็มีคนร้ายขับรถจักรยานยนต์จอดรถแล้วก็ลงมายิงผู้ตายจากนั้นได้ใช้รถจักรยานยนต์หลบหนีเส้นทางใช้ถนนพระใช้เส้นทางถนนพระสุเมรุผ่านหน้าวัดบวรฝ่ายสืบสวนชนะสงครามก็พาภรรยาไปสอบปากคำที่สน.ชนะสงครามเพื่อหาสาเหตุปมสังหารนักเคลื่อนไหวทางการเมืองอย่างอุกอาจกลางกรุง แน่นอนนะครับว่านายลิมคิมยาก็เป็นนักการเมืองของข้างบ้านกัมพูชานั่นแหละเป็นขั้วตรงข้ามกับพ่อลูก <laughs> พ่อลูกก็คือสมเด็จฮุนเซนแล้วก็ เป็นอดีตสสฝ่ายค้านจากพรรค Cambodian National Rescue ที่มีผลงานโดดเด่นเมื่อปี 2018 ได้อภิปรายเรื่องงบประมาณรัฐบาลอย่างหนักจนถูกฝ่ายตรงข้ามข่มขู่ทำให้หลายคนลี้ภัยไปต่างประเทศ นี่ก็เป็นภาพจากอีกมุมหนึ่งตรงถนนย่านบางลำพูล่าสุดเนี่ยได้ชื่อคนร้ายนะครับชื่อนายเอกลักษณ์แล้วก็เป็นอดีตนาวิกโยธินสังกัดกองทัพเรือ ก็คือเป็นอดีตนะครับต้องดูว่าจะสามารถตามได้หรือเปล่าแต่เรื่องของเรื่องก็คือนี่แหละครับเขาพยายามไม่ให้เหตุเกิดในประเทศให้เหตุเกิดที่ประเทศข้างบ้านหรืออะไรเนี่ยก็ว่ากันไปแล้วก็จ้างมาจ้างคนไทยซะอย่างนั้นก็เป็นไปตามที่ทางยุโรปเขาเคยกล่าวไว้นะครับว่า กัมพูชาเนี่ยมีการลิดรอนหรือละเมิดสิทธิมนุษยชนเยอะมากแล้วก็ก่อนหน้านี้ก็มีกรณีของเรื่องสื่อต่างๆแล้วก็มันมีการลอบสังหารอะไรแบบนี้นะครับค่อนข้างเยอะเราอาจจะไม่รู้ว่ามีเท่าไหร่แต่ถ้าเกิดว่าใครที่ติดตามตลอดเนี่ยมันจะมีลักษณะนี้มีข่มขู่บ้างมีลอบสังหารบ้างอะไรต่างๆขั้วตรงข้ามแบบนี้ก็กลัวกันหมดทำให้ประชาชนหรือสื่อบ้านเขาหรืออะไรเนี่ยไม่ค่อยกล้าหือหรืออือสักเท่าไหร่ไม่รู้ว่าจะเป็นอย่างนี้อีกนานเท่าไหร่นะครับก็จริงๆแล้วเนี่ยถ้าย้อนไปหลายๆปีกัมพูชาก็เคยมีช่วงหนึ่งที่เป็นประเทศที่ มีการพัฒนาอย่างสูงจากนั้นก็อย่างที่เห็นนะครับก็คือมันไม่มีอะไรเลยแล้วก็คนเก่งๆก็ไม่มีเช่นกันเพราะว่าการศึกษาเขาก็ไม่ค่อยดีด้วย ครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอขอบคุณมากครับที่รับชมรับฟังใครมีคอมเมนต์ติชมอะไรก็สามารถเมนต์ที่ด้านล่างได้เลยนะครับขอบคุณครับ